วัสดีครับช่างนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมช่างนนท์ครับมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า
ครับผมนายบัญชานามประสบ หมู่ 8 ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้โหรายงานตัวชัดเจนมากนะครับช่างนนท์เล่าให้ผมฟังหน่อยครับตอนที่ปี 63 ที่ผมมาถ่ายทำรายการนะมาติดตามการใช้เวอร์แพนกระซานนั้นตอนนั้นช่างนนท์อายุทุเรียนของเราเนี่ยมันกี่ปีกันครับ
น่าจะ5 ปีครับอาจารย์
ตอนที่ผมมานะ
ครับ
ทุเรียน5 ปีมีและมี
4 ปีจะเข้า5แล้วครับอาจารย์
อ๋อ4 ปีจะเข้า5 ปีนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ก็มีหมอนทองเยอะหน่อยครับ มีก้านยาวอยู่5ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ
5-6 ต้นนอกนั้นเป็นหมอนทองนะครับ
ใช่ครับ
หมอนทองกี่ต้นกันครับเนี่ย
รวมกันก็90ครับ
90 ต้นนะครับ
ครับ
ผมก็ถามเลยกันแล้วกันตอนที่บำรุงตอนนั้นที่บอกว่า ผลทุเรียนของเราเท่ากับป๋องนมนะตอนนั้นเจอกับ เวอร์แพนกระซานนะครับ แล้วนำมาบำรุงอย่างไรครับ
ก็ผมจะฉีดทุก7 วันครับฉีดหมดประมาณ3 ถัง200 ลิตรนะครับ
ครับ
ก็จะผสม300 ซีซีต่อถัง200 ลิตร
อะไร300 ซีซีครับไคโตซาน
ใช่ครับ
300 ซีซีน้ำ200 ลิตรถูกไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วเวอร์แพนล่ะครับ
เวอร์แพนผมจะใส่เป็น3 ช้อนครับ3 ช้อนชา
3 ช้อนชา
ครับ
โอ้อันนี้ก็อีกแปลกไปอีกแบบนะ
ก็เป็นช่วงจังหวะเหมือนกันครับ
ครับผมแล้วนี่ก็300 ซีซีไคโตซานพร้อมกับน้ำ200
ครับ
ลิตร
ครับผม
ถูกไหมครับก็พ่นตอนที่ลูกเท่ากับป๋องนม
ครับ
ตอนนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ก็ลูก ดูที่ลูกว่าลูก รู้สึกว่ามันโต เร็วครับโตแบบ โตวันโตคืนนะครับ
ครับตัวเร็วกว่าเพื่อนบ้านมันก็เถอะ
ครับผม
ที่เขาอายุรุ่นเราคราวเดียวกับเรา
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพอหลังจากที่มันเป็นกระป๋องนมแล้วเราพ่นไปอีกสักกี่ครั้งครับมันถึงจะขยายใหญ่ขึ้น
ก็ประมาณ 2-3 ครั้งครับ
2-3 ครั้ง
ครับผม
10 วันหรือเสียเท่าไหร่ฮะ
7 ถึง 10 วันครับ
7 ถึง 10 วัน
ครับแล้วแต่สภาพอากาศครับ
แล้วสภาพอากาศถ้าฝนฟ้ามาก็
ก็พ่นไม่ได้ก็ต้องรอ
พ่นไม่ได้ก็ รอไป
ครับผม
ก็กลายเป็น10 วัน
ครับ
ถูกไหมครับ10 วันพ่นแล้วเอาเลยผมพาดผ่านไปเลยก็แล้วกันว่า พอหลังจากนั้นนะครับปีที่พอผมมาตอนมันเท่ากระป๋องนม
ครับผม
ผลผลิต
ผลผลิต
ไอ้90 ต้นของเรานะ่ะมันออกกี่ต้น
ออกอยู่ประมาณ75 ต้นครับ
75 ต้นครับท่านครับได้ทั้งหมดถามเป็นตันเลย ได้กี่ตันครับ
ตอนนั้นได้อยู่ประมาณ6 ตันครับ
6 ตันก่อนหน้าย้อนไปปี62นะ มันยังไม่ออกลูกใช่ไหมครับหรือมันออกแล้ว
มันออกแต่ผมยังไม่ได้รู้จักคู่หูครับ
ตอนนั้นได้กี่ตัน
ตอนนั้นได้3 ตัน
75 ต้นนี่เหมือนกัน
ครับ
เอาละครับเราหยุดกันที่นั่น แล้วมาเริ่มบำรุงใหม่เนี่ย เพื่อที่จะได้ผลผลิตในปี65เนี่ย เมื่อพฤษภาเสร็จสิ้นไปนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมถามวิธีการบำรุงตอนที่ผมไม่อยู่เราไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
ครับ
บำรุงยังไงครับ
ก็ใช้เวอร์แพนไคโตซานนะครับ ฉีดพ่นไปที่ใบนะครับเพื่อฟื้นสภาพใบครับ ใบนี้ใบเขาจะเขียวเข้มแล้วก็ใบโตครับ
นี่หมายถึงหลังจากพฤษภามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้นเดือนมิถุนา
ครับช่วงฟื้นต้นนะครับ
ช่วงฟื้นต้นเราก็เริ่มปฏิบัติอย่างนี้
ครับผม
ส่วนผสมยังไงครับ
300 ซีซีเหมือนเดิมครับ
ไคโตซาน300ซีซี
ครับ ตัวนี้ก็2ช้อนก็ได้ครับ
เวอร์แพน 2ช้อนเด็กนะ
ครับผมแล้วแต่
โอ้ 2ช้อนลูกนมลูกนะ
ครับ ครับผม
นี่เป็นการฟื้นฟูต้นถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นมันลักษณะต้นที่หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยต้นมันเป็นยังไงครับ
ก็ ช่วงปลายยอดจะเป็นก้านธูปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พอเราตัดแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ครับก็ฉีดเลยครับเริ่มฉีดไป7 วันถึง10 ถึง 10 วันนี่แหละครับ
ตัดแต่งนี่หมายความว่า
ตัดแต่งกิ่งให้ใบเขาห่างๆหน่อยมีแสงเข้าได้ครับ
ตัด อ๋อเราทำให้เกิดมีแสงเข้าไปยังต้นได้นะครับ
ครับ เพื่อกระตุ้นการแตกใบอ่อนด้วยครับ
กระตุ้นการแตกใบอ่อนอีกด้วยนะครับ
ครับผม
พอหลังจากนั้นเนี่ยโรคที่มันค้างอยู่มันมีไหมครับโรคอะไรภัยต่างๆมันมีไหมตอนนั้นนะ
ก็มีนิดหน่อยครับ
มันเป็นโรคอะไรครับ
พวกราน้ำค้างครับพวกราน้ำค้างติดอยู่ตามใบครับ
ก็มี
ก็มีครับ
เราก็ใช้วิธีการฟื้นฟูด้วยสูตรนี้นะครับ2ช้อนนมลูกนะครับ
ครับครับ ครับแล้วก็
เวอร์แพน แล้วก็ 300ซีซีไคโตซานผสมน้ำ200
300 ครับ
ลิตร
ครับผม
แล้วก็ฉีดพ่นวิธีฉีดพ่นนะฉีดยังไงครับ
2 ครั้งแรกผมจะฉีดทางใบก่อนครับครั้ง
ทั้งใบข้างนอกนี่นะฮะ
ครับผมครั้งที่3จะฉีดใต้ท้องกิ่งแล้วก็ครับ
ใต้ท้องกิ่ง
ข้างในทรงพุ่มครับ
ข้างในทรงพุ่มกี่วันครั้งในการฉีดพ่นสูตรนี้ครับ
ก็7 ถึง 10 วันเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ
มากี่เดือนครับ
จนกว่าช่วงสะสมอาหารจนกว่าเขาจะออกดอกนะครับ
ก็ไปออกดอกก็จะไปประมาณพฤศจิกาถูกไหมครับ
ก็ธันวาคมครับอาจารย์ครับ
ธันวานู่นนะฮะพฤศจิกาธันวาก็บำรุงไปถึงตรงนั้นเลย
ครับผม
7 ถึง 10 วันนี้บำรุงไปถึงตรงนั้นเลย
ครับ ครับแต่ว่าเราดูที่สภาพต้นเราด้วยครับถ้าเขาปกติเราก็ไม่ต้องฉีดบ่อยก็ได้ครับ
โอเค
ครับ
แล้วถามว่าติดดอกเป็นยังไงบ้างครับเอาไปถึงติดดอกเลย
เอาถึงติดดอก
ครับ
ช่วงสะสมอาหารนะครับผมจะฉีดใส่ ตัวนี้
ไคโตซาน
ครับตัวนี้ประมาณ400 ซีซี
400 ซีซีเอาเพิ่มมาอีกแล้วนะ
ครับแล้วก็ตัวนี้3 ช้อน
3ช้อนนมลูกอีกแล้วนะครับแล้วก็น้ำ200
ครับ ครับ
ลิตรเหมือนเดิม
ครับ
พอตรงนั้น มันติดดอกมันทำให้ช่วยติดดอกไหมครับ
พอ ครับพอเห็นเป็นไข่ปลาตาปูแล้วผมจะใส่ครึ่งขวด
อ๋อตอนนี้พอดอกมันเริ่มเป็นไข่ปลาตาปูแล้วถูกไหมครับไข่ปลาตาปูแล้ว
ครับ ครับ เราเริ่มเห็นนะครับ
เริ่มเห็นแล้ว
ครับผม
นะครับเราจะทำไงอีกครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมจะผสมเข้มกว่าเดิมครับผมจะใส่เป็นครึ่งขวดต่อน้ำ200 ลิตร
ครึ่งขวดน้ำ200
ครับ
ลิตรแล้วนี่เท่าไหร่ครับ
ครับครึ่งซองครับ
ครึ่งซองแล้วมันเป็นยังไงอีกครับตอนนี้เล่า
พอแล้วมันก็พอเราฉีดพ่นไปพ่นใต้ท้องกิ่งนะครับ
ครับ
พอเขาเริ่มโตขึ้นเป็นเหยียดตีนหนู
อย่าตีหนูละ
ครับเราก็เริ่มลดลงครับ ก็ลดส่วนผสมลงแล้วแต่การดูแล
อ๋อ พอเป็นเหยียดตีหนูเราลดลงไปเท่าไหร่แล้วครับทีเนี้ย
ครับ ก็เป็น300 ซีซีเหมือนเดิมครับ
เหรอฮะ
ครับ
ตัวนี้300 ซีซี
ครับตัวนี้ก็เป็น2 ช้อนเหมือนเดิม
2ช้อนอ๋อก็กลับไปอันเดิม
ครับ กลับไปครับกลับไปเหมือนเดิม
ก็ไปเว้นช่วงไข่ปลาตาปูเท่านั้นนะครับ
ครับช่วง ครับพูดง่ายๆก็คือช่วงจะติดดอกนะครับเราต้องคล้ายๆกับเปิดตาดอกครับ
เปิดตาดอก
ครับผมเราใช้เข้มหน่อยครับ
แล้วตอนนั้นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันมีไหมครับ
ก็ นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ
ครับส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
ครับ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยแป้งครับ
เพลี้ยแป้ง
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราต้องดูแลเพิ่มเติมยังไงไหมครับ
ก็ดูแลเป็นบางครั้งครับ ถ้าเห็นเราก็ฉีดยาฆ่าแมลง
ต้องมีบ้างเนาะ
ครับต้องมีบ้างครับ
ครับผมเพื่อให้ไล่เขาไป
ครับ
นะครับไม่ถึงกับทำให้พอเห็นก่อนก็รีบซะก่อน
ครับครับผม
ก่อนที่จะมาเรียกเพื่อนเขามาถูกไหมครับถ้าเรียกเพื่อนเข้ามาเยอะเราจะป้องกันไม่ทันนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
หลังจากปี 62 ถูกไหมครับ
ครับผม
62 ได้ 3 ตัน
ครับ
75 ต้น ปี 63 นะครับ 75 ต้นเท่าเดิมถูกไหมครับ
ครับผม
ขึ้นมาที่ 6 ตัน
ครับ